One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตัว iPhone ตัวนี้เป็น iPhone 6 นะครับ กับแบตเตอรี่ของทาง บริษัท Dissing นะครับ ทางฝั่งซ้ายมือของผมจะเป็นตัวแบตธรรมดานะครับ แบตธรรมดานี้ก็คือ ความจำ ความจุนะครับ เท่าปริมาณเดิมของโรงงานก็คือ 1,800 นะครับ 1,810 มิลลิแอมป์นะครับทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความจุขึ้นมา ก็จะเป็นในส่วนของตัว 22,210 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ แบตที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ความจุขึ้นมาก็จะทำให้เราสามารถใช้ได้ยาวนานหลายชั่วโมงยิ่งขึ้นนะครับ จากปกติสมมุติว่าตัวนี้ใช้ได้ 6 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะใช้ได้ 8-10 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะ ใช้ เปลี่ยนนะต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ความจุเท่าเดิมหรือเพิ่มความจุก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะเปลี่ยนกันวันนี้ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเป็น ตัวธรรมดาความจุเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้ทั้งสอง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะรับประกัน 1 ปีเท่ากันนะครับ เบื้องต้นเรามาดูที่ในตัวแถบเมนูก่อนนะครับ ปกติเราทำการกดไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่เมนูนะครับแบตเตอรี่นะครับ เราไปเช็คที่ในส่วนของตัวสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้สุขภาพเดิมนะครับ กับแบตก้อนเก่าที่ติดอยู่กับเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 76% นะครับ ก็คือตัวนี้เริ่มแบตเริ่มจะมีความเสื่อมนะครับ ตั้งแต่ 80 ลงมานะครับ ก็จะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 76 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเปลี่ยนแบตก้อนใหม่ไปแล้ว สุขภาพตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็นที่ 100% ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แบตเตอรี่ก้อนใหม่เขาก็จะมีกาวนะครับสำหรับติดแบตเตอรี่มาให้พร้อมเลยนะครับเราก็ ลองดูก่อนนะครับ เทสแบตเตอรี่ก่อน โอเคเราก็ลองก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่นั้นมีไฟหรือเปล่าตัวนี้โอเคแบตเตอรี่นั้นมีไฟตามปกตินะครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่ ยัง ไม่มีประสบการณ์นะครับก็ใช้อุปกรณ์ช่วยจับตัวนี้ก็จะง่ายกว่านะครับทำให้เราเนี่ย ทำงานได้ถนัดขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็ทำการนะครับติดกาวตรงแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ดูให้ดีนะครับว่าเราจะติดทางนี้นะครับเพราะว่าขั้วแบตเตอรี่จะต้องลงไปที่บอร์ดแบบนี้นะ ติดแล้วก็กะแนวให้ดีครับ นั้นก็วางลงนะครับ อาจจะต้องฝึกหน่อยนะครับ ผมก็ฝึกหลายรอบเหมือนกัน
ไม่บอกไอ้ ไอ้เรือฮาร์ดกับเมลนี่มันสำคัญเนาะ ต้องจำ จะโพสต์เป็นกระดาษก้อนนี่ได้ตอนแรกก็จำ ไป คือสดก็จำนี่
นะครับ
ก็ใช่เนี่ยกำลังไหล
ใช้ตัวแหนบนะครับ
เมมโมรี่ในหัวพวกเนี้ย
ถูให้ตัวกาวนั้นติดกับก้อนแบตเตอรี่นะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้ว เดี๋ยวถ้าเราดึงนะครับ ตัวกาวมันจะหลุดขึ้นมานั่นเอง
เออประเดี๋ยวเนี่ยไหลโทรหาคนไข้ไข่เป็นไข่
นี่ครับ นี่ ติดแบบนี้นะครับ ต้องเห็นไหม พร้อมที่จะวางลงไปที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ
บริเตชันเปิดก่อน เปิดทุกวันเนาะ
เราก็วาง ที่ในตัวเครื่องแบบนี้ครับ มือกดให้เรียบร้อยครับ ใส่โค้แล้วก็ ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ถุงมือนะครับผม เพราะว่ามันไม่ถนัดนะครับ ถุงมือถ้าเราใส่ น็อตของเครื่องเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับ ถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เช็ดรอยนิ้วมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเขียนในส่วนของสติกเกอร์รับประกันนะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับ ครับ นี้ก็รับประกันนะครับ ทางร้านรับประกันให้ลูกค้าเนี่ย1 ปีนะครับ
ไม่ซ่อมจะซ่อมมือถือเนาะคอมมันจะเสียเนาะ เป็นวินโดว์ ถ้าอย่างพวกปีมันจะมีปัญหา อืดเนาะถ้ามันอืดข้อมูลมันเยอะอย่างที่บอกว่าจะซื้อก็น้องอย่างก็ ที่มันสำรองข้อมูลน่ะถ้ามันบ่แพงเนาะ ถึงเวลาเลยค่ะ ต้อง ถ้าลงวินโดว์ใหม่นี่คือไหน
ครับ
คือต้องสร้างใหม่
ครับเอาเปลี่ยนมาเป็นแบบครับ เอาโลนอย่างมาสะสมในนั้นนะครับ
งานค่อนข้างจะเยอะอ่ะก็เลย ค่อนข้างจะสูงเนาะใช่แบบอื่นๆเลย
เรามาดูในส่วนของสุขภาพแบตเตอรี่กันนะครับ ในส่วนของครั้งแรกที่เราเปลี่ยนแบตไปนะครับ เปิดแล้วเช็คนะครับ อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับผมตัวสุขภาพนั้นถึงจะขึ้นมานะครับ ดูกันครับ นี้ก็จะมีการประมวลผลก่อนนะครับรอสักครู่หนึ่งครับ
ที่เอามาใส่อีเมล
อืม
เอามาคิดอีเมลรหัสหน้าปลดรหัสหน้าจอ
มันมีโทรศัพท์เนี่ย
อีเมล
ครับตอนนี้ตัวสุขภาพของแบตเตอรี่นั้นก็ขึ้นมาเต็ม 100% แล้วนะครับ จากที่ต้นคลิปนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นั้นก้อนนี้มีอยู่ที่ 76% นะครับ เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็น 100 นะครับ หลังจากที่เราใช้ไปนะครับ ก็จะเริ่มลดลงมาเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านออมทรัพย์โมบายเรา
ชีวิต
เลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับผมแล้วก็มีหลากหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับ
ใช่
ว่าจะเป็น
แรกประหยัด 300
มีมก.นะครับ
เออ
เป็นความจุโรงงานนะครับ มาตรฐานโรงงานหรือเป็นแบบเพิ่มความจุก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone iPad นะครับ ที่ร้านออมทรัพย์โมบายครับ สวัสดีครับ
ใช้น้ำจมูกบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เย้